หมู่บ้านสมองเสื่อมที่พาคนสู้โรคอัลไซเมอร์
สวัสดีค่ะ คุณกำลังอยู่กับชีวิตเล่าเรื่องพอดแคสต์ วันนี้ได้อ่านเจอเรื่องราวของหมู่บ้าน ที่ผู้อาศัยทุกคนเป็นอัลไซเมอร์ค่ะ เลยอยากนำมาแบ่งปันในแง่มุมที่เป็นความรู้ เป็นความอิ่มอกอิ่มใจ เป็นความหวัง ในการดูแลเยียวยาโรคนี้ ที่หมู่บ้านพูดถึงเนี่ย เป็นหมู่บ้านเล็กๆในประเทศฝรั่งเศส ชื่อว่า Village Lades ซึ่งอยู่ในดินแดนตะวันตกเฉียงใต้ของประเทศฝรั่งเศส หมู่บ้านนี้เป็นสถานที่พิเศษสำหรับผู้ที่ประสบกับภาวะสมองเสื่อม หรือที่เรารู้จักกันในชื่อของโรคอัลไซเมอร์ โดยที่ในหมู่บ้านเนี่ยจะมีการดูแลอย่างเอื้ออาทรจากผู้เชี่ยวชาญและอาสาสมัคร มีการทดลองศึกษาความเกี่ยวข้องระหว่างความเครียด และการเจริญเติบโตของภาวะโรค ผู้นำทีมวิจัยคือศาสตราจารย์เฮเลน อามิเอวา จากมหาวิทยาลัยบอกโด ซึ่งเธอเดินทางมาเยี่ยมหมู่บ้านทุกๆ 6 เดือน เพื่อติดตามสถานการณ์และสังเกตการณ์ความก้าวหน้าของโรคในหมู่ผู้อยู่อาศัย หมู่บ้านนี้มีร้านค้า และมีร้านอาหารนะคะ แต่ไม่ต้องจ่ายตังค่ะ ที่นี่จะใช้ระบบการแลกเปลี่ยนกัน เป็นการเชื่อมสัมพันธ์ของผู้อยู่ในหมู่บ้านนะคะ และมีกิจกรรมต่างๆ เพื่อส่งเสริมการมีส่วนร่วมทางสังคมของผู้อยู่อาศัย ซึ่งการดำเนินชีวิตของผู้อยู่อาศัยที่นี่เต็มไปด้วยความเอื้ออาทรและความเข้าใจกัน การทดลองนี้ได้แสดงให้เห็นถึงผลที่เป็นบวกต่อสุขภาพจิตและคุณภาพชีวิตของผู้ป่วยค่ะ โดยพบว่าใน Village Lades มีการชะลอการเสื่อมสภาพทางปัญญาอย่างเห็นได้ชัด เมื่อเปรียบเทียบกับสถานบำบัดทั่วๆไป น่าชื่นใจใช่ไหมนะคะ พอฟังแล้ว รู้สึกว่าเป็นข่าวดีนะคะสำหรับผู้ที่เป็นอัลไซเมอร์หรือผู้ที่ต้องดูแลผู้ป่วยอัลไซเมอร์นะคะทำให้ทราบอย่างหนึ่งว่า ความเครียด เป็นสิ่งที่จะต้องระวังนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ หวังว่าพอดแคสต์ เรื่องที่นำมาแบ่งปันวันนี้ หมู่บ้านสมองเสื่อม สถานที่พาคนสู้โรค จะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ฟังนะคะ วันนี้ต้องลาไปก่อนค่ะ แล้วพบกันใหม่กับพอดแคสต์ต่อไป เชื่อว่า ชีวิตเล่าเรื่อง ช่วยให้คุณเรียนรู้เรียนลัด กับประสบการณ์เรื่องราวที่เราคัดสรรมาเพื่อคุณ ขอบคุณค่ะ